เบิ่งพี่น้อง หมากอันนี้ ดกดกเด้อ แต่ว่ามันหังโดนแล้วพี่น้อง มาเก็บบ่ทัน มันหลายโพดนี่ เก็บบ่ทันจ้ะพี่น้องนี่ ความเป็นจริงมันดก ดกมากๆ เลยนะ แต่ว่าเก็บบ่ทันซื่อๆ นี่เนาะ นี่ เบิ่งจ้ะ นี่เนาะพี่น้อง ป่าบักอันนี้ เต็มไปเบิดจ้ะพี่น้อง เต็มไปเบิดอีหลี นู่นจ้ะ แบบว่า Ning มากับย่าเนาะ พุ้นย่าเก็บอยู่พุ้น มันหลายแบบว่าบ่ได้ดูแลเอาจ้ะพี่น้อง เพราะบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านป้า ป้ากับลุง ลาวเสียไปแล้วจ้ะพี่น้อง บ่มีคนดูแล ป่ามันก็เลยหก นี่ มันก็เลยหก แต่ว่าผลไม้หลายหลายดอก มันร่วงไปเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง หมากอันนี้ นี่เนาะ อันนี้จะเก็บให้เบิ่ง นี่ หมากแดงๆ นี่ กินส้มแซ่บด้วยนี่ เอาพี่น้อง นี่เนาะ หลายโพด แต่ว่ามันร่วงแล้วพี่น้อง มันร่วง มันร่วงแล้วนี่เก็บบ่ทัน มันหลาย มันร่วง เก็บบ่ทัน นี่เนาะ เก็บบ่ทันพี่น้อง นี่มันร่วง มาเก็บบ่ทัน ความเป็นจริงมันหลาย กินบ่เบิดพี่น้อง นี่เนาะ นี่ หมากสีแดง มันเริ่มบ่ค่อยดีแล้วพี่น้อง นี่ เบิ่งจ้ะ ดกดก เอาไปเฮ็ดน้ำส้มเด้อ นี่ เอาไปเฮ็ดแยมเฮ็ดน้ำส้ม เก็บหมดมื้อก็เก็บบ่เบิดดอกจ้ะพี่น้อง ป่านี่ เดี๋ยว Ning จะพาไปเก็บหมากดำ เบอร์รี่อยู่นี่มีหลายชนิดโพด นี่แหละ มีหมากดำหมากแดง เพิ่นจ้ะ หมากแดงนี่ดกแฮงเด้อ ขอบอก มันร่วงแล้ว มาเก็บบ่ทัน เพราะว่า Ning กะอันนั้นเนาะ Ning อยู่ไกล แล้วย่าลาวก็อยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง ลาวก็บ่ได้มีเวลาที่สิมาดูแลนะพี่น้อง นี่จ้ะ หมากดำ หมากอันนี้หอมๆ เด้อ นี่ เต็มไปเบิดนี่ ร่วงถิ่มเบิดล่ะ ผลไม้ นี่เนาะ มันอยู่ใต้ใบ มาเก็บบ่ทันจ้ะพี่น้อง ร่วงถิ่มเบิด นี่ บ่มีคนดูแล บ่มีคนเบิ่ง มีคนเก็บ คุณจ้ะ ย่าเก็บอยู่พุ้น พากันมา 2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วพี่น้อง เบิ่งจ้ะพี่น้อง ใต้ใบ นี่จ้ะพี่น้อง ป่าผลไม้มันบ่มีคนดูแลเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ป่านี่นะหลายหลายเด้อ ต้นอันนี้นี่หลายจ้ะพี่น้อง นี่ หลายแล้วมันก็จะรกหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันบ่มีคนดูแลจ้ะ Ning ก็มาเดิกแล้วจ้ะพี่น้อง 2 ทุ่มกว่าแล้วจ้ะพี่น้อง ก็เลยอันนั้นเก็บเอาหน่อยๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เก็บพอได้กินจ้ะพี่น้อง เก็บไปกินกันจ้ะพี่น้อง เก็บไปกินส้ม ย่าลาวก็จะกินกับข้าวโอ๊ต กินกับอันนั้นไปจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง Ning เก็บมา อันนี้เก็บมากินเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าย่าลาวก็จะกินกับโยเกิร์ตกับข้าวโอ๊ตไปซั่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ของย่า ย่าลาวเก็บใส่อันนั้นเนาะ Ning เก็บใส่ตะกร้าจ้ะพี่น้อง นี่ พากันเก็บมากินกันจ้ะ นี่ Ning ก็จะกินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ Ning จะเอามาเฮ็ดส้มกินจ้ะพี่น้อง นี่ Ning ก็เอามาใส่พริกเกลือ ใส่น้ำปลา ใส่อันนั้นกินส้มบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง นี่ เบอร์รี่ที่นี่นะคะเพื่อนๆ คนอยู่นี่เขาเจ้าก็จะกินกับข้าวโอ๊ต กินกับโยเกิร์ตไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มันเป็นเบอร์รี่ที่ว่ามีผลประโยชน์ มีประโยชน์ต่อร่างกายเนาะจ้ะเนาะ ต่อด้วยเค้กย่าเฮ็ดจ้ะพี่น้อง แซ่บคัก